น
ห่างจากไม้หน่อย
หัวใจอย่าได้แบ่งปันร้อยผ่านหญิงงามตามตื้
ต้องแบบนี้สิ
ถอยหลังอีกก้าวหนึ่ง
อรักเดียวให้โลกเขาลือ
เดี๋ยวเขาจะดีเอา
ผู้ชายใจซื่อ
ท่อนเกณฑ์เอา
อ่า
มีพี่เท่านั้น วอนพี่รักจริง อย่าเชื่อ
จะดังแต่คำแรกกันแหละ
ให้ใครเขาปั่น
กระดังไปคำแรกกันละ
วอนพี่ให้รักฉัน
เต็ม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 อย่าแผ่วอย่าถอย
ทุกวันเช้าเย็นเต็มเปี่ยม รักแท้ใช่รักเทียมเทียมไม่มีเล่ห์เหลี่ยมวางหลอกลวงนะ หัวใจนั้นผู้ใดทำปันขอสื่ออย่าใจขันแม่นขายก็ขายน้องขายห้องเท่าใดรับสื่อไว้ถึงแม่นมันแพงขายจากแดงว่ามาเลยอายขายทั้งรักขายทั้งรูปหล่อที่ขอสื่อไว้ไปสอนก่อนควร กลัวอายจะรักลวงกลัวดวงไม่สมพงพี่
อืม
กลัวอายไม่ปราณีกลัวพี่ขอเป็นเพียงทางผ่านรู้ไหมใครที่ทรมานถึงสิ้นลมปราณขอฝากใจเพียงเธอ
ไป
ละเมอหลายคืนหลายคำละเมอหลายคืนหลายคำละกำหลายครั้งหลายเล่า หากเขาท้อผู้ท้อฟ้าหนักหนาแม่นดังหินถึงยามกินแล้วก็กินไม่ลงนั่งชงมงละเหมือนคนเกตายขอวอนพี่ชายหากเดียวเด้อ
โอเคแบบนี้เลยลูกแบบนี้เลย ต้องแบบนี้ ถึงจะเป็นหมอลำ หนูไม่ต้องไปอดไม่ต้องไปออมเสียงใส่มาให้เต็ม เอาต่อ
กลัวอายจะรักลวงกลัวดวงไม่สมพงพี่ กลัวอายไม่ปลาณี กลัวพี่ขอเป็นเพียงทางผ่านรู้ไหมใครที่ทรมานถึงสิ้นลมปราณขอฝากใจเพียงเธอ
เอาขาตั้งมา
ไป
ละเมอหลายคืนหลายคำละเมอหลายคืนหลายคำละกำหลายครั้งหลายเล่า หากเขาท้อผู้ท้อฟ้านางหนาแม่นดังหินถึงยามกินแล้วก็กินไม่ลงนั่งชงมงละเหมือนคนเก่ตายขอวอนพี่ชายหากเดียวเด้อ
โอ้ย ถ้าได้แบบนี้เนี่ยไม่นานลูกถ้าได้แบบนี้นะ
หนูรู้แล้วทำไมหนูถึงร้องไม่เต็มเสียงอาจจะติดนิสัยเพราะว่าตอนนั้นเสียงหนูแหบหนูก็เลยออมเสียงไว้หนูก็เลยเอาไปร้องเพลงอันหนึ่ง
นั่นแหละเห็นไหมมันติดไหม
ฟ้าวออกไปร้องเพลงกันหนึ่ง
ที่พ่อบอกว่าเวลาซ้อมเวลาร้องให้อะไรฟังก็ตามร้องให้หลักหัวฟังก็ลองร้องจริง
อย่างเสียงมันเหมือนก่อนเนาะ
ร้องให้หมูให้หมาฟังก็ต้องร้องจริงเห็นไหมพอมันนั่นมันก็มาติดนิสัยเราเห็นไหมล่ะ
ขี่กับความเร็วโอเคป่ะครับ
แต่ผมมักนะผมมักซ้ำนี่เลยนะแต่
ครับ
กล้วยมาแล้วกล้วยมาแล้ว
มันก็อยากจะ มันอยากหย่ำจังหน่อย
กล้วยมาแล้วโอ้ ยโอ้ยเพิ่นเลี้ยวเห็นคุณยายเอากล้วยมากล้วยมาแล้ว
เอาลง
เอาในคลิปสองเอาลอง
ว่าซั่นกล้วยมา
สวัสดี
อันนี้สิ
แล้ว สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีคร
โอ้ถือกล้วยมาแล้ว
ครับสวัสดีครับไป
ับ
ดิโต
กล้วยค่ะ
โทษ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 ได้ของมักลิงมาแต่เปิดประตูก็เป็นวัน เปิดประตูมากก็ว่าเป็น
โอ้ กล้วย
สวัสดีค่ะหรือยัง
ขอบคุณค่าหรือยัง
ขอบคุณค่ะ
จ้า
เออ
กล้วย
พี่
วอนพี่มีรักเดี
ยังจะมาถึงอยู่
ยว ใจเดียวให้คนให้ล้าน หัวใจอย่าได้
ตัวเด็กหน่อยมันเสียงสูงอยู่แล้ว
แบ่งปัน ร้อยผ่านหญิงงามตามเตือ รักเดียวให้โลกเขาลือ
เนี่ยแถวนี้มันจะบ่ต่ำมาเลย มันจะบ่บอด
ผู้ชายใจซื่อ มีพี่เท่านั้น วอนพี่รักจริง อย่าเชื่อที่ใครเขาปั่น วอนพี่ให้รักฉัน ทุกวันเช้าเย็นเต็มเปี
ได้ได้ขี่แต่ว่าแค่ต้อง balance เสียงไอ้คำแรกนะอย่ากระโดดแห้งปานนั้นนะ
่ ยม รักแท้ ใช่รักเทียมเทียม
เอาไปไว้ข้างหลังๆมันแน่
ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมหวังหลอกลวงกัน
ลมอ่ะ
หัวใจนั้นผู้ใดทำปันขอสื่อยาใจขันแม่นขายก็ขายให้น้องขายห้องเท่าใด
พอเพิ่มคีย์เพิ่มมันจะเป็นเสียงธิดาลาวเลยบัด
รับสื่อไว้ถึงแม่นมันแพง ขายจากแดงว่ามาเลยอายขายทั้งรักขายทั้งรูปหล่อสิขอสื่อไว้ไปสอนก่อนคู่
เพราะหันเป็นของแม่ฮันนี่อยู่ <laughs> แม่เนาะ
กลัวอายจะรักลวง กลัวดวงไม่สมพงพี่ กลัวอายมีปราณี กลัวพี่เขาเป็นเพียงทางผ่าน รู้ไหมใครที่ทรมาน
เนี่ยแถวเนี่ยมันจะพอดีเลย
ถึงสิ้นลมปราณขอฝากใจเพียงเธอ ละเมอหลายขึ้นหลายคำละเมอหลายขึ้นหลายคำละกำหลายครั้งหลายเล่าหากเขาท้อผู้ท้อฟ้านางหนาแม่นดังหินถึงยามกินแล้วก็กินไม่ลงนั่งชั่วโมงเลยเหมือนคนเกตายขอวอนพี่ชายหากเดียวเด้อ
ดนตรีนี้จะเป็น MIDI guide นะคะ
กับ A minor เนี่ยอันไหนมันสูง
จะเป็นชิ้นดนตรีที่ยังบ่ทัน ได้ครบค่ะไป
A minor มันสิต่ำกว่าเลขเขาเปิดครั้งแรกครับ A minor บ่แนะนำเลย
ใส่ดนตรี เป็นดนตรีที่กำหนดจังหวะ
A minor ต่ำละต่ำสุดเลยล่ะ
ย ให้นักร้องได้ร่วมใส่ค่ะ และหลังจากนี้ก็จะมาเป็นการไลฟ์สดอีกที่หนึ่งนะคะ
กลัวอายจะรักลวง กลัวดวงไม่สม
และก็เพลงของน้องธิดานะคะ
พงพี่
ฉบับ master ใหม่
กลัวอายไม่ปราณี
แนวเพลงแม่ฮันนี่
คือไหม คืออยู่
กลัวพี่
ศรีวิไล ค่ะ
ขอเป็นเพียงทางผ่าน
ได้รับเกียรติจากอาจารย์หนุ่มภูผาซึ่งเป็น
แต่
รู้ไหมใครที่
นักดนตรี
พยายามสิให้แถวนี้มันม่วน
ที่
ทรมาน
แต่งเพลง
นำอะนะ
ถึงเส้น
ต้นฉบับของแม่ฮันนี่
แต่ว่าอยากให้แก balance คำ
ลมปราณขอฝากใจพี
เสนอ
แรกๆ
ยง
ตัวนะคะบอกว่า
อย่ากระโดดแฮงนะคำแรก balance ไว้
ขอมาเล่นดนตรีร่วมไลฟ์สดให้กับน้องธิดาลาวแน่
ละเมอหลายขึ้นหลายคำ ละเมอหลายขึ้นหลายคำ
โดยบ่ได้เรียกเงินเรียกทองเลยนะคะ
ละกำหลายครั้งหลายเล่า
บอกว่า
หากเขาท้อผู้ท้อฟ้า
บ่รู้ว่าสิบอกว่าจั่งใดค่ะเป็นการได้รับเกียรติอย่างสูงค่ะนอกจากได้เพลงของแม่ฮันนี่จากพ่อดาวบ้านดอนแล้ว
หนักหนาแม่นดังหินถึง ยามกินแล้วก็กินไม่ลงนั่งเที่ยวมองละเหมือนคนเกตาย
และยัง
ขอ
นั่งชั่วโมง
ได้รับเกียรติจากอาจารย์นักดนตรีของแม่ฮันนี่มาร่วมไลฟ์สดด้วยนะคะ
วอนพี่ใจลาย หักเดียวเด้อ
ฝากพี่น้องรอติดตามเป็นกำลังใจให้น้องธิดาลาวค่ะ ว่าดนตรีจริงหลังจากที่ใส่เสียงเสร็จแล้วออกมาจะเป็นยังไงนะคะ
แต่ปัญหามันจะมีอยู่ตรงที่ว่า ถ้ามันโตขึ้นมามันจะร้องได้ไหมคีย์นี้
บ่ได้
นั่นแหละ
เขาต้องเอามันม่วนตอนนี้ก่อน
เอามาตอนนี้
แม่นครับ ต้องเอาตอนที่เขาใส่เสียงตอนนี้ พอเล่นหน้าเวทีมันก็เปลี่ยนไปตามอายุนะก็ลดนี่แหละล่ะบ่ว่าสิเป็นไผบ่ว่าสิเป็นผีหนูแดงหรือหยัง
อืม อืม อืม
มาไล่เฮ็ดเช้าใหม่เบิด <laughs> มานั่งเฮ็ดเช้าใหม่ ครับ
ทีนี้ ผมอยากให้ซ้ำ
สวัสดีค่ะ
กลัวดู
มองซ้ำมันเนี่ย
จ้า
ซ้ำหม้องใดครับ
มองซ้ำมันนี่บ่ต้องกลัวอาจจะรักลวงเลยบ่มองซ้ำมัน
สิซ้ำหม้องใดครับ
ตั้งแต่
มันอาจจะซ้ำมองหมอลำกันเลยได้บ่ละเมื่อไหลขึ้นไหลคำกันเลยได้บ่
อ๋อ แล้วทำยังไงทีเนี้ย อะไรซ่อม
ซ้ำหม้องใดบ่
หนูจะซ่อมอยู่เหรอ
ละเมอหลายขึ้นหลายคำ
เอาแม่ว่าจะซื้อไปคุ้มน่ะ
ละเมอหลายขึ้นหลายคำ ละกับ
โอ้
ถ้าสมมติว่าซ้ำนี่ได้บ่หรือว่ามันมี
นี่แหละวันพรุ่งนี้แหละ
มองท่อนลำบ่ท่อนลำอ่ะท่อนขึ้นโกโก้มันสิ
อ๋อเพลงมันสั่นครับ
บ่เฮาเลื่อนมาเอาท่อนโกโก้มันเบิ่งมองลำมันมองไหน
ใช่
ก็ถือไอ
นั่นผู้ใดทำฝันขอสื่อยาจาร
นี่ ซ้ำมองนี่ไปเลย
พันแม่น
ซ้ำหม้องใดบ่
แม่น
หัวใจนั้นผู้ใดทำฝันขอสื่อยากลัว
หนูก็ใช้ iPad ไปก่อน แต่ว่าวันนี้ก็ไปกับพี่ปายก่อนนะ
กลัวอายจะรัก
มันสิได้เปลี่ยนดนตรีหม้องนี้ใหม่ครับจั่งสิซ้ำได้
ไปกับพี่ปายก่อน
บ่เป็นหยัง
พรุ่งนี้ก็ถือ iPad ติดตัวไปก่อน
สิได้เปลี่ยนดนตรีอัน ตัวนี้ใหม่มันจั่งสิส่งลำได้นะครับ
โอเค
อืม
เพราะว่าตัวนี้ผมเฮ็ดออกแบบดนตรีมาเพื่อเข้าท่อนเพลงซี้นะ
ค่ะ ครับผม
อืม
เพลงมันสั้นเนาะก็เลย
ครับครับเข้าใจ
เข้าท่อนเพลงตัวนี้ครับ
คือสาเหตุที่บ่อยากให้ซ้ำตรงนี้เพราะว่ามันเป็นเขินๆอยู่เลยบ่
วอนพี่
เพลงนี้เราซ้ำเบิดเพลงยังได้เลยครับเพลงมันสั้นบ่มีเกิน
ได้บ่ อืม
ครับร้องสองเที่ยวยังได้เลย
ได้แม่นบ่
ได้ครับ
คันได้ก็เอาติล่ะตอนนี้มันเท่าไหร่เนี่ยจักนาทีนี่
มีรักเดียว
จบนี่
อันนี้ผมซ้ำครึ่งเพลงเนาะมันอยู่3 นาทีกว่า
โอ้ยซ้ำเบิดเพลงดีกว่าซั่น
คันแม่นซ้ำเบิดเพลงมันสิ
ซ้ำเบิดเพลงดีกว่าซั่น
ครับ คันว่ามันเขินซ้ำเบิดเพลงดีกว่า
ซ้ำเบิดเพลงดีกว่า
วอนพี่มีรักเดียวใจเดียวให้คนลือลา หัวใจอย่าได้แบ่งปัน ร้อยผ่านหญิง
หนูไม่ต้องกดเสียงสิลูกหนูปล่อยเสียงออกมาธรรมชาติไม่ต้องไปกดเสียงสิ ไม่ต้องกดไว้เสียงน่ะปล่อยมันออกมากว่านี้อีก มันปล่อยได้อยู่ ถ้าหนูกดมันจะเป็น มันจะกั้นไงไม่ต้องกั้นไงไม่ต้องกั้นเสียง ปล่อยมาให้มันออกมาแบบธรรมชาติกว่านี้ อย่าไปกั้นเสียงไว้ ถ้าเรากั้นมันจะออกมามันไม่เป็นตะฟังมันอึดอัดเข้าใจไหม มันจะอึดอัดแล้วฟังเวลาฟังแล้วมันไม่เป็นธรรมชาติไม่เป็นหมอลำอ่ะ
อันนี้คือเก๊กเสียง
เออ ปล่อยมันอย่าให้มันมาอย่าให้มันเป็นอย่าให้มันมากั้นไว้
แล้วเสียงหนูจะได้ร้องเพลงอื่นอีกไหม
ไม่รู้แล้วใส่มาเลยไม่ต้องไปกลัวว่าร้องเพลงอื่นหรือไม่เพลงอื่นได้เพลงเดียวก็เอาเพลงเดียว
โอเคค่ะ
ไม่ต้องไปกลัวว่าจะได้เพลงอื่นไหม บอกน้ำธิดาล่าเนี่ยปวดเงี้ยวไปเงี้ยวก็
โอ้ย
มันปวดอยู่แล้ว
ปวดที่แล้วนะ ไอ้เงี้ยวก็
มาอย่างผมจะถาม ยังร้องเพลงอื่นมาได้อีก
ได้เพลงเดียวก็เอาเพลงเดียวละเนาะมันจะคิดได้มากมานครพนมหลายเทีย
โอ้มันยาก
โอ้
ยังได้มาเที่ยวลูก
คือว่าดีแท้
คือว่าดีแท้
เอา อันนี้คือแผน
มีแผนวางแผนไปแล้วเนาะ
โอ้ยเจ้เจ้ธิดา
สิมาหลอกกินข้าวบ้านพ่อโน่ตัวนี้
<laughs> บอกให้ซื้อขนมมาให้ก็ซื้อมาเครื่องก่อนเนาะ
ซื้อขนมมาฝากพ่อโน่เลย
มันถึงมาสำนันเนาะ น้องสิบ่มีกินคือกัน
โอ้แล้วมีการยานเจ้าของบ่มีกิน
แล้วก็ซื้อมาให้สำนัน วันพี่ไม่รัก ใจเดียวให้คน